มาค่ะ ช่างซ่าจะมา ทำเสื้อแนวนี้ให้ดูนะคะ อันนี้เอาท้องแขนทำแขนนะคะ แขนเอาเข้านิ้วหนึ่งนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ นิ้วหนึ่งก็วัดนิ้วหนึ่งให้ตลอดทางนะคะ แล้วก็ตัด นี่ตัดแขนนะคะ จะ DIY เสื้อตัวหนึ่งให้ดูนะคะ เอาแขนออกมาค่ะ ตัดแขนออก แขนถ้าแขนไม่ อันนี้คือลักษณะแขนใหญ่ด้วยนะคะ ถ้าแขนไม่ใหญ่ก็ไม่ต้องตัดนะคะ อันนี้คือจะ DIY ให้ดูรูปทรงนะคะ แล้วก็ไป adapt เอานะคะ อันนี้ท้องแขนนะคะ บึ๊บ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ เมื่อกี้เราเลาะอันนี้ออกมาค่ะ เราเลาะปีก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เย็บคืนหลังจากเลาะแขนออกมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เย็บแขนนี้คืนนะคะ แขนที่เราเลาะออกอะค่ะ เดี๋ยวช่างซ่าจะพาทำนะคะ เสร็จแล้วเราไปโพ้งนะคะ ที่เราเย็บเนี่ย เดี๋ยว ช่างซ่าจะพา DIY เสื้อสไตล์นี้นะคะ เมื่อกี้ช่างซ่าเย็บ คือเอาอันนี้ออกมานะคะ เนี่ยแขนเนี่ยลายพอยต์เลยค่ะ ฝั่งนี้ เดี๋ยวช่างซ่าจะเลาะออก แล้วก็เย็บคืนเหมือนนี่นะคะ วิธีขั้นตอนเย็บคืนนะคะ เสร็จแล้วเราก็แขนที่ตัดเมื่อกี้ เย็บค่ะ เย็บ เห็นไหมคะ เย็บติดแขนก่อนนะคะ เพราะว่ารูปร่างน้องจะเป็นคนผอมค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็ตับอันนี้ไปโค้งริมนะคะ กลับด้านออกมาบึ๊บ นี่ก็จะเป็นแขนแล้วนะคะ พอแขนเสร็จแล้ว เราก็ ติดแขนค่ะ ตะเข็บต่อตะเข็บนะคะ ช่วงรักแร้นี้นะคะ เนี่ยช่วงนี้นะคะ ต่อแขนนะคะ ให้มาถึงตรงที่เรา ถอดอะไหล่นี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือแขนนะคะ ปึ๊บต่อแขนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ยางยืดย่นอย่างนี้เลยนะคะ ยางยืด10 นิ้ว ใส่ยางยืดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ยางยืด โอ้ย เนี่ยค่ะ ใส่ยางยืดคืน
ต้อนรับปีใหม่ตรุษจีน 2566 ขอเชิญร่วมทำบุญ สร้างกุศลผลบุญให้กับตัวเอง ขอเชิญร่วมงานปิดทองยกช่อฟ้าวัดปากน้ำสมุทรคงคาราม
เนี่ยค่ะ
ระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 มกราคม ร่วมปิดทองรับโชคมงคลมีสิริมงคล
ใส่ยางยืดบล็อกยางยืดเหมือนเสื้อธรรมดานั่นแหละค่ะ ทั้งนั้นทั้งนี้เก็บรายละเอียดโค้งริมอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ช่างซ่าทำคลิปให้ดูนะคะ ว่าช่างซ่า แปลงแขนแบบสไตล์นี้ได้ยังไงนะคะ ลักษณะ เปลี่ยนสไตล์ที่มันใหญ่อะค่ะ ใหญ่แล้วแปลงให้เล็กลง แล้วก็เอาแขนออก คือแปลงทรงผ้าสไตล์นี้ให้ดูอะค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นมาตรงไหล่เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าคนไหล่กว้างไหล่สูงก็ใส่นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้นี่ตัดแล้วใช่ไหมคะ ตัดแล้วเราก็ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแขนตรงนี้คือเกาะไหล่ของลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ นี่เป็นเกาะไหล่แต่ว่าหุ่นโมเดลของเราผอมค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ DIY ให้เป็นแขนสไตล์นี้นะคะ เล็กลง เพราะโมเดลเราตัวผอมนะคะ ยางยืด ช่างซ่าใส่เนี่ย10 นิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ทีนี้เสื้อนะคะ จะบอกสไตล์นี่คือฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ จะให้เปรียบเทียบ อันนี้คือแกะ อันนี้จะแหวกออกมานะคะ รอยต่อ เอาขึ้นมาให้ได้อย่างนี้นะคะ นี่คือแปลงเสื้อสไตล์นี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม ต้องเอาปีกนี้ออก เนี่ยค่ะ อันนี้แขนฝั่งนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาออกนะคะ เอาออกแล้วก็ไล่ไอ้ตรงนี้ออกนะคะ เนี่ยตรงย่นๆที่แขนเนี่ย เห็นไหมคะ ที่ช่างซ่าตัดใต้แขนออกมานะคะ อันนี้คือไล่พองๆนี้ออกมานะคะ มันเยอะเกินนะคะ แล้วก็เอานี้ออกมา เมื่อกี้ที่ช่างซ่าเย็บก็คือเย็บตรงขอบนี้ค่ะ เนี่ย ตรงขึ้นไปเนี่ยค่ะ เห็นไหมช่างซ่าแกะออกมา เนี่ยค่ะ ต้องแกะออก แกะออกแล้วก็เย็บผ้าคืนนั่นแหละค่ะ สไตล์ของเขา นี่ช่างซ่าเป็นเสื้อฝั่งนี้นะคะ อันนี้คือ DIY เสร็จนะคะ ทุกอย่างเวลาเราตัดผ้าก็ไปพ้งริมนะคะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ